สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่ง map ในวันนี้ใช่แล้วครับพี่พลย้อนกลับมาเล่นเกม Doors อีกครั้งหนึ่งตามคำท้าทายที่น้องๆชื่นชอบนะฮะล่าสุดอย่างที่บอกนะครับมีน้องๆท้ามาเยอะมากนะครับพี่ครับพี่ช่วยเล่นในแบบปิดเสียงให้ทุกคนได้ชมกันหน่อยผมก็อยากรู้นะว่าถ้าเกิดแค่ปิดเสียงเนี่ยมันจะยากขนาดไหนอ่ะผมจะสร้างกติกาให้ตัวเองแล้วกันก็คือ 1 ผมจะไม่ทำการซื้อไอเทมเลยนะฮะ 2 พอเข้าไปในตัวเกมปุ๊บผมจะทำการปิดเสียงนะฮะหรือถอดหูฟังเลยโชว์ความบริสุทธิ์ใจเลยคือทุกส่วนที่เราเจอไม่ว่าจะเจอตัวอะไรก็ตามผมว่าที่ยากที่สุดของในเวอร์ชั่นปิดเสียงน่าจะเป็น Screech แล้วก็ในเรื่องของการฟังเสียงของ Figure อะไรพวกนี้นะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปมาเข้าประตูนี้เลยแล้วก็ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แรงๆให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะฝากกด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะโอเคอันนี้เราก็เข้ามาแล้วนะฮะอย่างที่บอกนะผมจะไม่ทำการซื้อของเลยนะครับแล้วก็ที่แน่ๆนะฮะถ้าเกิดใครอยากให้มีการท้าทายอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปกันได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มกันผมจะกด ทำการปิดเสียงก่อนนะครับนี่ปิดเสียงแล้วนะผมถอดหูฟังด้วย โชว์ความบริสุทธิ์ใจ ถ้าเกิดกรี๊ดขออภัยในเสียงกรี๊ดด้วยนะฮะทุกคนมาพร้อมแล้วลุยเลยดีกว่าครับหยิบกุญแจมาประตูที่1ฮะเริ่ม ผมอยากให้เขาอัปเดตแล้วนะคืออยากเห็นอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆนะฮะ เพราะว่าเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะแล้วก็เท่าที่ผมเล่นมาเยอะมากแต่ยังไม่เคยเจอแจ็คเลยนะคราวนี้เวลาปิดเสียงเล่นหรือว่าเราไม่ได้ฟังเสียงอะไรเลยเนี่ยผมจะพยายามมองหน้าจอให้ได้มากที่สุดนะฮะอาจจะไม่ได้จ้องหน้าคุณผู้ชมที่น่ารักทั้งหลายนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าเล่นไปพี่ไม่ต้องมอง <laughs> ระหว่างที่เราเล่นไปเราลองมาดูกันก็ได้นะว่าเขามีอัปเดตอะไรพิเศษหรือเปล่าไม่แน่เราอาจจะเจอ secret อะไรก็ได้นะฮะอย่างนี้ไฟกระพริบแล้วนะฮะ ผมมาเข้าตู้นี้ละกันนะมันมาใกล้ถึงยังเนี่ยคือไม่รู้เลยนะมันมาถึงไหนละ เข้ามั่วๆนะฮะกะจังหวะเอานะครับ โอ้โหมืดมาก คือถ้า Screech มานี่คือ เราไม่รู้เลยนะเวลาเข้าห้องมืดผมจะพยายาม เงยหน้ามองก้มหน้าดูนะฮะเพราะว่ามันมืดมาก แล้วมันเราไม่รู้ด้วยว่า Screech มาเมื่อไหร่นะฮะหรือว่าเราตั้งกฎกติกาเพิ่มไหมเราห้ามหาไอเทมด้วยยกเว้นต้องหากุญแจแล้วกันอ่ะผมไม่หาไอเทมนะฮะไปต่อนะครับภาพอะไรอ่ะเฮ้ยน่าสนใจ ขออ่านชื่อภาพหน่อย Street Light นี่คือภาพไฟถนนเหรอ ทุกคนมองเป็นอะไรฮะมันเหมือนกุญแจเลยเนาะอ่ะไปต่อนะครับไปหาสวิตช์เปิดประตู ไหนขอดูหน่อยสิ ไม่มีอะไรไม่มีอ๋ออยู่นู่น ผมตื่นเต้นกับอัปเดตใหม่มากเลยนะเพราะว่าอัปเดตล่าสุดที่เขาปล่อย leak ออกมามันมี dev อยู่ในรูปภาพด้วยนะฮะ ประตูที่14ไม่ยอมเปิดด้วยนี่มีตู้หล่นใส่เรานะฮะ ไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม คือมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ แล้วตกลงทุกคนรู้ยังว่าไอ้ที่อัปเดตล่าสุดมันเป็นยังไงฮะไอ้ที่มันเป็นไอเทมอยู่ในห้องอะไอเทมสีเหลืองๆอะ โอ้ห้องนี้มืดอีกอะ โซนนี้หรือเปล่าโอ้ย โอ้ยดีนะที่ผมลองเงยหน้าดูอะชิบเป่งโอ้โหโคตรตกใจเลยเมื่อกี้ประตูอยู่นี่เหรอทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ มีมาอีกปะเนี่ย เฮ้ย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  มีตัวอะไรมาปะ
Surprise, motherfucker.
คือเมื่อกี้ผมว่าผมสังเกตเห็นว่าห้องที่แล้วมันมืดอะผมว่าลัชน่าจะมา แล้วประเด็นคือผมไม่ได้สังเกตตอนประตูเปิดว่าไฟมันกระพริบหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมตอนที่ผมแบบเอะใจว่าเฮ้ยเหมือนห้องข้างหลังมันไฟดับแต่พอเข้าไปแล้วทำไมมันไม่มีวะคือเราก็ไม่ได้ยินเสียงไงเราไม่ได้แบบรู้เลยว่าอะไรจะมาโอเค <laughs> เอาใหม่นะฮะแต่ผมจะไม่ใช้หัวใจนะมีน้องๆเคยแซวด้วยว่าทำไมพี่ไม่ใช้หัวใจมันมีหัวใจอยู่อันนึงอะไรเงี้ยไม่ใช้ โอ้โห18มันมาแล้ว เข้าเลย โอเค กะจังหวะเอานะฮะ ไม่ได้ยินเสียงเลยเลยรู้แต่ว่ามันมาแต่ว่าผมไม่กล้าเข้าเร็วด้วยคือเข้าเร็วมันก็เสี่ยงโดนเจ้าไฮมันเตะออกมาไงห้องนี้น่าจะต้องหากุญแจนั่นไง ผมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ผมต้องหาทุกลิ้นชักเฮ้ย ทุกคน <laughs> Amazing มาก ลิ้นชักแรกเจอเลยโต๊ะตัวแรกเลย ไฟไม่กระพริบใช่ไหมบางทีมันกระพริบแปลกๆผมก็ไม่รู้มันกระพริบหรือเปล่านะ26เฮ้ยกระพริบแล้วเฮ้ยทำไมผมโชคดีจังเลยเจอห้องกระพริบแบบเป็นห้องที่แบบมีให้มุดท่อไม่มุดท่อมุดท่ออีกแล้วนะ เห็นคราวนี้เห็นมันมุดไปละ ไม่ใช่มันมุดไปเลยเราอะมุดมาว่ามีตัวอะไรจะมาไหม โอ้โหมืดมาก ผมเสียวสครีชมากเลยผมไม่ได้ยินอะ เอ้ายังเปิดไม่เสร็จเหรอ อ๋อซีกเมื่อกี้ผมเห็นไฟกระพริบผมก็ตกใจว่าลัชจะมาเหรอแต่เป็นห้องทำ puzzle ใครเนี่ยจัดห้องไม่สวยเลยเราต้องมาเปลี่ยนรูปภาพให้ใช่ปะ33แล้วไป โอ้ ซีกไม่ใช่ลัชกระพริบใหญ่เลย เอ้ยห้องยาวละ มาเราถอยดูเนี่ย <laughs> ไม่ได้ speedrun เดี๋ยวถอยแถวนี้ถอยเล่นนะนิดนึงขอดูหน่อย T-pose ป่ะเฮ้ย T-pose นิดนึง <laughs> เอ้ยแสดงว่ามันเป็นการเกิดของเจ้าซีกนะฮะ T-pose แบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะเห็นนะ ใช่ไหม มันก็เป็นอะไรที่ฮาดิ ปิดเสียงวิ่งปิดเสียงวิ่ง คุณบอยต้องช่วยใส่เสียงเพลงให้มันตื่นเต้นเร้าใจแทนละ เดี๋ยวเสียงเงียบมันเกมมันไม่หนุกนะ เฮ้ยขวา ต้องดูแบบเร็วๆนะเวลาสู้กับเจ้าซีก ฮึบ ฮึบ ไป โอ้เมื่อกี้เหมือนเราวิ่งทะลุประตูเลยเนาะ เราเจอกับฮอลต์นะครับทุกคน คือเมื่อกี้มันกระพริบแรงมากผมก็เลยลองเดินเข้าประตูไปเลยนะฮะ แล้วก็ได้พบว่าเราเจอกับฮอลต์ ผมถอยไม่ทันว่ะ เมื่อกี้ผมลองแบบเดินหน้าอีกนิดนึงนะแล้วค่อยถอยนะซวยเลยเลือดล้นเลย มา ไป พอละมั้ง พอแล้วผมไม่กล้าเดินไปว่ะ กลัวโดนตายนะ โอเคผ่านละ โอเคมีการส่งฮอลมาทักทายนะฮะสำหรับการท้าทายแบบปิดเสียงนะครับ ไปต่อฮะเจอ Figure แล้วนะ Figure อันนี้ท้าทายเหมือนเดิมนะแบบไม่ย่อ ไม่ย่อปิดเสียง สู้กับ Figure ห้อง50ไปเริ่ม ผมไม่ได้ปรับกราฟิกต่ำด้วยมองยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ my god มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ เฮ้ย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 โอ้ยตกใจนึกว่ามันจะมา ผมรอให้มันเดินไปไกลๆก่อนนะ โอ้ขยับตรงนี้ตายแน่ๆโอเคกราฟิกต่ำแล้วนะฮะกราฟิกต่ำแล้วดูง่ายขึ้นนะฮะสำหรับคนที่ไม่ผ่านด่านนี้สักทีนะฮะ มันจะมาปะเนี่ยมันจะมาปะเนี่ยมันจะมาปะเนี่ย โอเคมันไปนู่นละ ผมเดินหยิบหนังสือเล่มนี้เลย ผมมาหยิบเล่มนี้ก่อนนะฮะ สีโดดเด่น มันมามันมามันมา ผมยืนนิ่งๆก่อนนะ ตอนนี้ผมได้มา6เล่มแล้วขาด2เล่มอันนี้คือผมกำลังรอให้มันย้อนกลับไปอยู่นะครับเพราะถ้าเดินไปนี่ตายแน่ๆโอเคมันไกลไปละไปละไปละ ผมเหลือ2เล่มน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นี่ไง ครบแล้ว โอเคผมขอหลบดูรหัสตรงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยกดรหัสแป๊บหนึ่งตรงนี้ไหนๆก็ได้เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วสอนน้องๆที่ดูตรงนี้ไม่เป็นนะฮะน้องๆดูตัว I เนี่ยมันคือสัญลักษณ์ที่1นะฮะแล้วก็ขึ้นมาไอ้ที่เป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ไดมอนด์เนี่ยที่เป็นตัว I 2ตัวนะฮะคือหมายเลข2นะฮะไอ้พวกตัวเนี้ยมันเป็นตัวเลขโรมันนะฮะ1 1 2 3 4 5นะครับเรียงไป5รหัสตัวอักษรนะฮะเราก็ดูว่าไอ้สัญลักษณ์เนี้ยมันตรงกับตัวเลขอะไรนะฮะอย่างตัวเลขที่1หรือตัว i ตัวเดียวเนี่ย มันตรงกับหมายเลข5ครับ diamond เนี่ยจะตรงกับหมายเลข7ก็คือ5 7 9สามเหลี่ยมคือ9เห็นไหมฮะ5 7 9สี่เหลี่ยมคือ5ก็เป็น5 7 9 5วงกลมคือ1 5 7 9 5 1นี่คือวิธีการดูนะครับถือว่าสอนไปในตัวเลยนะ5 7 9 5 1ไป ปึ๊บนี่เปิดแล้วไปครับ วู้ฮู้ ขอดูสคริชนะตกใจชิบเป่งเลย หัวใจจะวายตายไอ้บ้าเอ้ย กระพริบอีกอะ เข้าเลย โอเคไปละลัชวิ่งแปลงร่างแล้วนะตามมันไป ไป คุณแจวางไว้ให้ที่พรม <laughs> มันต้องอย่างนี้ดิน่ารักขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักมาก โอเค59ห้องนี้ต้องหากุญแจแล้วนะถ้าเจอทิโมตี้นี่ตายเลยวะเนี่ยเอ้ยขอรักษาเลือดนิดนึง <laughs> น้องบอกไหนไม่ใช้ไอเทมนิดนึงนิดนึง <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้เน้นปิดเสียงเล่นนะฮะ แล้วบางทีต้องดูตามโต๊ะด้วยนะบางทีมันชอบวางอยู่บนโต๊ะหรือว่าวางอยู่บนโซฟาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคือบางทีเรามุ่งเน้นแต่หาตามไอ้ลิ้นชักนึกออกป่ะผมเคยนะโอ้โหหาครบทุกห้องแล้วหาไม่เจอ มาดันวางอยู่บนโซฟา เช็คเช็คเช็ค64โอ้กระพริบผมขอหลบข้างบนนะ อันนี้แบบไม่หลบตู้ด้วยหลบข้างบน <laughs> หลบได้หลบได้แบบนี้หลบได้ กระพริบอีกแล้วกระพริบบ่อยจังเปิดประตูให้เลยอ่ะ มึบ โอเคผมเปิดประตูให้มันก็จะทะลุไปอีกห้องหนึ่งเลยนะฮะ มา70ปึ๊บกระพริบอีกแล้วเหรอ ขยันมาจังเลยเจ้าลัช มันมาแบบประตูเว้นประตูเลยปะเนี่ยฮะ อยากจะมาดูเราแบบแหมปิดเสียงเล่นละแกโดนซะเถอะเอ้ยห้องมืดเลยอ่ะ <laughs> เด็กแว้นกินไฟมันมากินห้องนี้ด้วยดูดิทุกคน เฮ้ยผมไม่เคยเห็นห้องนี้แบบไฟดับนะ ผมแบบเปิดประตูให้มันทะลุมาไงดูดิเห็นไหมประตูนี้เปิดเลย ลัชมันมาวิ่งเล่นในห้องนี้นะเมื่อกี้ โอ้โหห้องมืดตึด ห้องมืด เอ้ยมันมานั่นไงมันมาจริงด้วย สวิตเอ้ามาอีกมันมาสองตัวมันมาสองตัวมันมาสองตัว โอ้โหมาอีกแล้วเหรอพูดจริงพูดเล่น มาลัชมานะ เฮ้ยตานี้ผมเจอลัชกี่ตัววะเนี่ย มาบ่อยมาก เฮ้ยถูกทางด้วยวะเอ้ยมืดเกิน โอ้น่ากลัวทำไมมันมืดขนาดนี้ผมไม่เคยเจอแบบ ที่จะมาสู้สู้ซีกที่จะมาสู้สู้ซีกอ่ะไปวิ่งเล่นกับซีกครับ ซีกรอบ2ประตู85มันจะผ่านประมาณกี่ประตูมานับกันดีกว่า มา ประตูที่1นะฮะ ประตูที่2ประตูที่3ประตูที่4ประตูที่5ประตูที่6เฮ้ยหลายประตูนะประตูที่7โอ้7ประตูเลยเหรอ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าประหยัดเวลาเราไปเยอะ8ประตูนะฮะประตูสุดท้ายคือประตูที่8แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูที่93แล้วนะครับเราก็จะเจอสครีชอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำไมเจอบ่อยจังเลย95โอ้โหมืดตึดมองอะไรไม่เห็นเลย มืดมาก มาไหมสครีชไม่มี99แล้วทุกคน มาดิครับตีชนเลยเอาหัวหม่งประตู แล้วก็กระโดดถีบประตู โอ้ยควันขโมงมาก ยุกยุยยุกยุย ไปฮะ มาเจ้า Figure กำลังเต้นบัลเล่โหนบาร์โดดมาหาเรามันเหมือนมันเต้นบัลเล่จริงๆนะ อ่ะไป เดินผ่านมาเลย โอเค เสร็จแล้วก็หยิบกุญแจมันอยู่ไหน มันขึ้นมาปะไม่ขึ้นหรอก ปึ๊บเข้าไปแก้ไฟ เมื่อกี้เสียวเหมือนกันนะ10 5 4เอ้ย4 1 3โอเค ผ่านแล้ว สวยงาม ยังไง ถอยเข้าด้วย ก็จบแล้วนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการท้าทาย Doors ในรูปแบบที่ปิดเสียงเล่นผมว่าที่เราต้องระวังมากขึ้นหรือเพิ่มความท้าทายมากขึ้นก็คือเวลาเราเจอ Screech หรือว่าเราต้องตั้งใจดูไฟกระพริบมากขึ้นอะไรประมาณนี้ส่วน Figure เนี่ยมันก็จะมีความท้าทายของมันอยู่แล้วเพราะว่าพอเราไม่ได้ยินเสียงเราก็จะหาสมุดยากขึ้นแล้วก็รู้ตำแหน่ง Figure ยากขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยรวมๆมันก็เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกม Doors ได้มากขึ้นเหมือนกันนะ สนุกดีเอาละฮะแล้วทุกคนไปลองเล่นแบบปิดเสียงกันหรือยังครับผมอันนี้มาเล่นให้ดูแล้วนะเอาละครับผมสำหรับการท้าทายเกม Doors ในอีกรูปแบบหนึ่งหรือปิดเสียงก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ฝากให้กำลังใจพี่ผลด้วยการกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอ๋อแล้วก็เช่นเคยนะฮะถ้าเกิดอยากให้ท้าทายแบบไหนพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับแล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย